อสังหาเมืองภูเก็ตกว่า 6,000 ล้านบาทนะคะ ในเนื้อที่ 66 ไร่ ตอนโควิดนะคะ ได้รับผลกระทบแน่นอน แต่เขามีกลยุทธ์หรือวิธีการในการรับมือยังไงบ้าง และตอนนี้ค่ะภูเก็ตถือว่าเป็นเมืองแรกที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามา จะรอดหรือจะร่วงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บมาที่ภูเก็ตค่ะ พามาดูโครงการคอนโดมิเนียมนะคะ ที่ใหญ่โตมากๆเลย ใครที่เคยคิดว่าโครงการในกรุงเทพใหญ่ๆเนี่ยมีเยอะแล้วใช่ไหมคะ มาเจอโปรเจกต์ที่ภูเก็ตค่ะ อยู่ติดหาดนะคะ อยู่ที่ราไวย์ค่ะ ดูโมเดลข้างหลังก่อนค่ะ แค่โมเดลก็อลังการแล้วนะคะ วันนี้จิ๊บได้รับเกียรติจากโครงการนะคะ VIP Development ค่ะ เข้ามาสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องโครงการคอนโดมิเนียมที่ภูเก็ตค่ะ รวมถึงมาตรการต่างๆ ที่หลังจากที่โควิดระบาดมาแล้วระยะหนึ่งเนี่ย ได้ข่าวว่าจะกำลังเปิดเมืองใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณโอนะคะ เป็นระดับผู้บริหารของที่โครงการ VIP Developer Thailand นะคะ ให้เกียรติมาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พี่โอแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ครับผมชื่อโอนะฮะเป็นSecretary Director of VIP Thailand นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากที่คุณจิ๊บมาเยี่ยมชมโครงการให้เกียรติมาดูโครงการของเรา
จริงๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว เมื่อปีที่แล้วปลายปีค่ะ ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้เข้ามาเนี่ยบรรยากาศมันแตกต่างกันออกไป เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโควิดเข้ามามีผลกระทบกับเรื่องของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมากๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยแน่นอนว่ามันกระทบหนักไปแล้วที่ภูเก็ตกระทบหนักกว่า เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โอ
ตอนนี้เหรอครับวันนี้ค่อนข้างของเรายังโชคดีครับที่เราขายไปก่อนหน้านั้นนานแล้วประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ละเกือบ 80%แล้วก็
ค่ะ อืม
ก่อสร้างเนี่ยก็ปาเข้าไปประมาณ90%เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ย งานก่อสร้างของเราเนี่ยมันคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าผลกระทบในตัวของโปรเจกต์ที่เราสร้างอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนกับคนอื่นที่เขากำลังเพิ่งเริ่มแต่ถ้าเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเราก็กำลังวางแผนกลยุทธ์ใหม่ในการรองรับที่จะ
อืม
ให้มันเป็น new normal สำหรับอสังหาในภูเก็ต
อืม ค่ะ
ครับ
เอางี้ก่อนที่เราจะไปนั่งคุยกันถึงรายละเอียด อยากให้อธิบายเรื่องโมเดลแล้วก็โครงการนี้หน่อยค่ะ คือ
ครับ
เป็นโครงการที่ใหญ่มากเราก็ไม่ค่อยเห็นโครงการใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่มารวมอยู่ใน ที่ดินแปลงเดียว
Area เดียว
area เดียวกัน แล้วก็รวมถึงมีทั้งเรื่องของเป็นคอนโดมิเนียม แล้วก็เป็นคล้ายๆพูลวิลล่าไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในโครงการเดียวกัน เล่าถึงโมเดลนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โครงการของเรานะครับอยู่บนพื้นที่ 66 ไร่
ค่ะ
เราแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เฟสในตัวโปรเจกต์เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าในเฟสแรกเนี่ยจะเป็นคอนโดทั้งหมด 8 ตึก 516 ห้องพื้นที่ตั้งอยู่บนพื้นที่
ค่ะ
12 ไร่ ตัวนี้เนี่ยเรา
ค่ะ
ขายแล้วก็นำกลับมา manage เป็นโรงแรมเพื่อตอบโจทย์สำหรับลูกค้า นักลงทุนชาวต่างชาติทั้งชาวจีนชาวรัสเซียหรือชาวยุโรปที่เขาต้องการลงทุนและก็ซื้อสินทรัพย์ เอาไว้นะครับแล้วเราจะมีทีมเข้ามาบริหารงานครับผมส่วนเฟสที่2เนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าตั้งอยู่บนพื้นที่
ค่ะ
33 ไร่ ตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันคือเราไว้สำหรับนักลงทุนหรือจะเป็นชาวต่างชาติที่ต้องการที่จะซื้อเพื่อจะอยู่เองก็ได้นะครับเพราะหลังจาก โควิดไปเนี่ยเราเปิดประเทศเนี่ยผมคาดการณ์ไว้ว่า น่าจะมีชาวต่างชาติย้ายเข้ามาอยู่ภูเก็ตเยอะเพราะว่า ประเทศไทยก็สามารถ
รับมือกับโควิดได้ดี
รับมือกับโควิดได้ดีครับผม
ค่ะ
ส่วนแปลงสุดท้ายเนี่ยอีก 16 ไร่ยังอยู่ในการพัฒนายัง ศึกษากันอยู่ว่าควรจะออกแบบเป็นยังไงดีเป็นวิลล่าดีหรือเป็นคอนโดดีครับ
ถ้าจะบอกว่าโครงการทั้งหมดของ VIP Development เนี่ย เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ตจิ๊บสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับผม
จริงเหรอแต่ว่ามันใหญ่มากเลยนะ
ครับ
คือมาครั้งที่สองก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่อลังการ และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ใหญ่โปรเจกต์คือยอดขายก็ดีด้วยขายให้กับนักลงทุนทั้งคนจีนแล้วก็ชาวต่างชาติได้ดีด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพูลวิลล่าด้วยดีกว่า ไปนั่งที่
บ้านตัวอย่าง
พูลวิลล่าแล้วนั่งพูดคุยกันดีกว่านะคะพี่โอ
ดีดีครับดีครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่พูลวิลล่าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ครับเป็นเฟส2ครับผม
ค่ะ บ้านสวยมากคือจริงๆปีที่แล้วมายังไม่เสร็จตอนนี้ตกแต่งแล้วเนี่ยสวยมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
คืออันเนี้ยคอนเซปต์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับพูลวิลล่าของที่นี่
คอนเซปต์นะครับจะเป็นรีสอร์ทสไตล์นะครับออกแบบ
ค่ะ
เราเน้นในเรื่องของตัว curve ล้อมากับตัวเฟสแรกที่มันตัวทรงอาคารจะมี
ค่ะ
curve
อืม
ดูจากของตัวหลังคาครับหรือว่ากำแพงมันจะมีในส่วนของ curve เข้ามาเล่นอยู่ด้วย
อืม
ครับผม แล้วก็ดีไซน์ ลักษณะให้เป็น luxury pool villa สไตล์รีสอร์ทสำหรับ
ค่ะ
relax
Luxury Pool Villa สไตล์รีสอร์ทนะคะทีนี้อย่างคอนโดมิเนียมเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่ามันจะมีในเรื่องของคล้ายๆ
ใช่ครับ
Investor Package
ครับ
Investment Package ให้กับนักลงทุนที่สนใจจะซื้อคอนโด แล้วก็มีแบรนด์โรงแรมมาบริหารก็คือแบรนด์ Wyndham
วินแดมใช่ครับ
นะคะให้ผลตอบแทนเป็นการการันตีค่าเช่า 2 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้การันตีกี่เปอร์เซ็นต์คะ
การันตีสตาร์ทอยู่ที่5%ครับผมแต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจสามารถเข้ามาคุยกับทางเราได้ถ้าสนใจ
ค่ะ อืม
ครับผม
ก็อันนี้ก็คือถ้าถามจิ๊บคือมันก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะลงทุนในเมืองท่องเที่ยวแหละ แล้วก็โดยเฉพาะต่างชาติที่เขาไม่ได้มีเวลาจะมาดูแลเรื่องของ
ใช่
property ในเมืองไทย
ใช่ครับ
การที่มีเชนโรงแรมมาบริหารก็จะทำให้การปล่อยเช่าก็จะสบายใจขึ้นทีนี้ในลักษณะของพูลวิลล่าล่ะคะ
ครับ
มีการการันตีค่าเช่าไหมคะ
มีครับผมก็อยู่ที่3ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สตาร์ทที่6%ครับ
6%จะสูงกว่าของเป็นคอนโด
เป็นของคอนโดครับ
อืม
ตัวนี้สามารถมาคุยได้เหมือนกันครับ
ค่ะ และอย่างตัวพูลวิลล่าเองราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็แบรนด์ไหนเป็นแบรนด์บริหารคะ
ตัวนี้สตาร์ทอยู่ที่25ล้านครับเป็น type สูงสุดเป็น type A นะครับ
ค่ะ
3ห้องนอน3ห้องน้ำ ในส่วนของตัวบริหารเนี่ยเรากำลังคุยอยู่อาจจะเป็นทีมโรงแรมของเราเองที่เข้ามาบริหารแต่ยังไม่ได้
ค่ะ
ตัดสินใจว่าจะให้แบรนด์ไหนเข้ามาบริหารแต่ยังไงแล้ว ทีมโรงแรมก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วครับ
แน่นอนค่ะ คือจี๊ปอะมีโอกาสได้มาพักที่โรงแรมของ VIP Group ด้วยนะคะ ที่กะตะคือจะเป็นแบรนด์คอนโดมิเนียมที่มีการสร้างเสร็จแล้ว
ที่กะตะ
แล้วก็ให้ทางทีม VIP เนี่ยมาบริหารเรื่องของการปล่อยเช่า แต่ทีนี้ค่ะ เหตุผลที่คนอยากรู้กันมากที่สุด หรือเรื่องราวที่อยากรู้กันมากที่สุด คือพอเจอโควิดค่ะ
ครับ
ทาง VIP Group มีการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
รับมือยังไง ตรงนี้เนี่ยเราก็ประชุมกันหลายรอบแล้วก็พยายาม
ค่ะ
คิดกลยุทธ์ใหม่ๆเพื่อที่จะ มารับมือกับในส่วนของโควิด
ค่ะ
อย่างเช่นในส่วนของการก่อสร้างเนี่ยเราก็ใช้ในสื่อมีเดียFacebook
ค่ะ
หรือว่าช่องทางอื่นๆเพื่อแจ้งไปทางลูกค้าทั้งอีเมลทั้งวิดีโอว่าการก่อสร้างเราไม่ได้หยุดนะเรากำลังทำอยู่
อืม
นะครับในเรื่องของการขายเนี่ยเราก็มีการส่ง ข้อมูลให้กับทางลูกค้า
ค่ะ
ในทุกๆด้านทั้ง Facebook ทั้งYouTube
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าเห็นแล้วก็สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาซื้อกับเราได้
โอเค
ครับ
ก็เรียกได้ว่าแม้โควิดเข้ามา คือต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่ามันได้รับผลกระทบกันอย่างทั่วหน้าทุกคน โดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งหลักกันแบบดีๆ
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่นานๆทีจะเกิดขึ้นมา มันก็เลยทำให้ทาง VIP Group เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เรียกว่าเป็นการสื่อสารกับทางลูกค้าเก่าว่าเรามีการก่อสร้างถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์วิธีการในการรับมือกับช่วงโควิดแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยที่สำคัญคือได้ข่าวว่าแม้จะเกิดช่วงโควิด ลูกค้าบินมาดูไม่ได้ต้องพูดเลยว่าของ
ครับ
VIP เองกลุ่มหลักๆจะเป็นลูกค้าคนจีน
ครับ
จะเป็นต่างชาติ
ครับ
บินมาไม่ได้แต่ก็ยังสามารถขายได้อยู่อันนี้โหอยากจะให้เล่ากลยุทธ์หรือความเชื่อมั่นอะไรที่เราสร้างให้กับกลุ่มลูกค้าถึงยังสามารถขายได้
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
กลยุทธ์ของเราก็คือว่าเราจะใช้ สื่อโซเชียลนะครับในการที่จะ
ค่ะ
ส่งผ่านไปให้กับทางลูกค้าเพื่อได้เห็นของที่เขาซื้อเนี่ย
ค่ะ
มันมีการพัฒนามีการก่อสร้างที่คืบหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีทาง sales office อยู่ที่เมืองจีนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางลูกค้า
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวการ ขายเนี่ยในการขายใหม่เนี่ยเราก็ยังมีในสื่อ โฆษณาที่เราส่งขึ้นมาอีก นะฮะ
อืม
ในสื่อโซเชียลครับผม
ค่ะ อันนี้บอกเลยว่า สิ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจคือเรื่องของความเชื่อมั่น
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ากรณีที่มันหยุดชะงักลงเรื่องโควิดการท่องเที่ยวไม่มี
ไม่หยุดครับผมของเราการก่อสร้างไม่หยุด
แต่ว่าเรื่องของการก่อสร้างยังคงที่ดำเนินต่อไปแล้วก็มีการอัปเดตอย่างคราวที่แล้วจิ๊บมาเนี่ยการก่อสร้างก็ระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ค่ะวันนี้กลับมาก็คือมีความคืบหน้าของโครงการไปมากกว่าเดิม
ทำใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงยิ่งแสดงให้เห็นว่าในสภาวะวิกฤตแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้ทาง VIP Group เองอ่ะยังไม่ได้หยุดในเรื่องของการพัฒนาโครงการต่อไปแล้วก็มีการสื่อสารกับลูกค้าจึงทำให้กลุ่มลูกค้าที่เคยซื้อแล้วและกลุ่มใหม่ที่จะมาซื้อยิ่งเห็นชัดว่าเนี่ยแหละคือความเชื่อมั่นหรือความเชื่อถือที่เขาอยากจะกลับมาซื้อกับ
ใช่
VIP Group นะคะ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้แล้วในเรื่องของโรงแรมที่เสร็จแล้วอะค่ะ มีการจัดการบริหารยังไงเพราะว่ามันต้องการันตีให้กับลูกค้าแล้ว
ครับ ตรงนี้เนี่ยทางทีมโรงแรมเรานะครับกำลังปรับกลยุทธ์
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับลูกค้าชาวไทยมากขึ้นเพราะว่าเราก็ต้องคงต้องตาม
กระแส
มาตรการ
อืม
ของทางรัฐบาลนะฮะก็คือเป็นไทยเที่ยวไทยก่อน
ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะเป็น expat ที่ตกค้างอยู่ในนี้นะครับเราก็
ค่ะ
มีการที่จะเตรียมการที่ในการเปิดโรงแรมเพื่อรองรับ ทางลูกค้าภายในประเทศก่อน
อืม
ในช่วงเดือนตุลาสำหรับที่กะตะนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูสัญญาณของทาง
ค่ะ รัฐบาล
รัฐบาลก่อน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเรา เปิดแล้วไม่มีลูกค้าเนี่ยก็จะ
มีคอร์ส
มีค่าใช้จ่าย
ใช
ขึ้น่มาครับ
ก็จิ๊บมาภูเก็ตไม่รู้กี่ครั้งแล้วเหมือนกันค่ะมาบ่อยมากเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เห็นว่าภูเก็ตเงียบกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าต้องใช้ในเรื่องของการกระตุ้นจากภาครัฐพอสมควรตัวโครงการเองมีมาตรการต่างๆมีกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมาทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับทางรัฐบาล
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข่าวล่าสุดเลยค่ะเขาบอกว่าภูเก็ตจะเป็นจังหวัดแรกๆเมืองแรกๆที่เปิดให้ต่างชาติเข้ามา
ครับ
อันนี้พี่โอมองเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับดีครับผมมองเป็นในแง่บวก ถ้าเกิดเราเริ่มทำแล้วก็เป็น role model แรกเลยในการทดลองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดประสบความสำเร็จเราก็สามารถใช้ได้ทั้งประเทศเลย
อืม
ครับ แต่ว่ามาตรการต้องแน่ชัดแล้วก็อาจจะ
อืม
ต้องลอง test ในกลุ่มเล็กๆดูก่อนเริ่มสตาร์ทดูก่อนเพื่อไม่ให้มันเกิด
ค่ะ
wave 2เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะภูเก็ตเป็นจังหวัด แรกด้วยซ้ำไปที่ผมเท่าที่ผมทราบก็คือก็โดนหนักสุดโดนทั้งปิดเกาะแล้วก็ปิดตำบลด้วย
ค่ะ อืม
มันจะถ้าเกิดในลักษณะแบบนั้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยกว่าเดิมเยอะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เห็นด้วยค่ะ คือจังหวัดอื่นๆ อย่างเช่นหัวหินพัทยามันยังเป็นเมืองที่ปกติแล้วกลุ่มนักท่องเที่ยวยังเป็นคนไทยเยอะอยู่
ครับ
ที่สามารถเดินทางโดยที่ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงที่ปลดล็อกจิ๊บก็เห็นได้ชัดคือจิ๊บไปพัทยากับหัวหินมาช่วงหลังจากปลดล็อกที่ผ่านมา
ครับ ครับ
โรงแรมเต็มคนไทยเที่ยวกันเองหรือแม้กระทั่งต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วก็มีการ
อืม
spend เงินไปใช้ในภาคการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าจะเป็น
ใช่ครับ
segment ที่จะเป็น บนบนนิดนึงคือกลางถึงบนเพราะว่า
อืม
segment ที่เป็นโรงแรมระดับแบบ2ดาว3ดาวก็ยังมีการชะลอเพราะว่าคนที่ยังได้รับผลกระทบก็ยังเยอะอยู่เขาก็ไม่อยากที่จะมีกระจิตกระใจไปเที่ยวนะแต่สำหรับภูเก็ตเองค่ะต้องบอกเลยว่า
ใช่ ใช่
คนที่มาเที่ยวภูเก็ตส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะคะถึงแม้จิ๊บจะมาภูเก็ตบ่อยแต่ก็อาจจะเป็นคนไทยกลุ่มน้อยที่ชอบมาภูเก็ต
ใช่ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน เกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นมามันเลยทำให้การท่องเที่ยวค่ะชะลอตัวลงแต่วันนี้อยากจะบอกนะคะว่าถ้าใครมามีกำลังคนไทยเองนะอยากจะเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้มาเที่ยวกัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะภูเก็ตของเราเนี่ยพูดเลยว่าคุณจะไม่มีทางได้เห็นทะเลไทยที่ไม่มีทัวร์จีนลงไม่มีทางเห็นทะเลไทยที่สวยงามแบบนี้มาก่อนเพราะห่างหายจากผู้คนไปเยอะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการ แต่ทีนี้ในเรื่องของรัฐบาลค่ะ มาตรการที่ออกมาพี่โอมีอะไร insight หรืออัปเดตบ้างไหมคะว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างคะหลังจากนี้
หลังจากนี้เท่าที่ทราบก็คือว่าในส่วนของตัวการท่องเที่ยวเนี่ยครับที่สามารถที่ทางภาคของเอกชนของภูเก็ตเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่พยายามผลักดันให้ทางรัฐบาลเนี่ยลองไปคุยกับทางประเทศต่างๆในการ นำกฎ เป็นโปรโตคอลต่างๆในการรับมือแล้วก็นำนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่พักเป็นภูเก็ตในลักษณะของ
ค่ะ
long term มันจะอาจจะช่วยในส่วนตรงนี้ได้ใน
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศที่เป็นพวกโซนยุโรปรัสเซียอะไรพวกนี้นะครับปกติแล้วเข้ามาพักในประเทศไทยเนี่ยพักในภูเก็ตเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็น2สัปดาห์ขึ้น1เดือน
อืมอืมอืม่
ซึ งกฎบางอย่างในกักตัว14วันอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะ มันสามารถอาจจะ apply ได้ครับแล้วก็ดีสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้หน้าหนาวของเขาแล้ว
อืม
เขาหลายคนเขาไม่อยากอยู่ในประเทศ
ในประเทศ
ที่หนาวๆ
ค่ะ
ครับอยากจะมาอาบแดดบนชายหาดมากกว่า
อืม
แต่จริงๆจริงๆแล้วคนไทยก็มาได้นะเพราะว่าที่สำรวจมาเนี่ยปีที่แล้วก็คนไทยก็มาเที่ยวภูเก็ตตั้ง4
มาได้
ล้านคน
อ่า
ครับ
จริงๆภูเก็ตไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่ครับ
คือภาพลักษณ์ของภูเก็ตอะทุกคนจะคิดว่าทุกอย่างมันแพงไปหมดแต่ด้วยตัวที่จิ๊บมาสัมผัสเองอะนะคะมันก็มีส่วนที่แพงจริงๆก็มีแต่ว่าในส่วนของที่เป็นราคาคนไทยเที่ยวได้ก็มีแต่แน่นอนทะเลภูเก็ตเราอะขึ้นชื่อระดับโลกอยู่แล้วอยากให้คนไทยเองอะมาสัมผัสแล้วก็มาช่วยกระตุ้นเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวในภูเก็ตนะคะให้กลับมาฟื้นตัวได้ตอนนี้ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันก่อนหวังพึ่งต่างชาติที่ยังไม่แน่ชัดว่ามาตรการจะเป็นแบบไหนนะคะมันก็อาจจะลำบากกันนิดนึงเนาะ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
ก็และอีกอย่างหนึ่งค่ะในเรื่องของธุรกิจ development คือการเป็นผู้พัฒนาอสังหา
ครับ
แน่นอนค่ะว่าต้องมีความกังวลนิดนึงช่วงต่างชาติยังไม่ได้เข้ามา
ครับ
แต่ในอนาคตล่ะคะพี่โอมองเรื่องของต่างชาติจะกลับมาซื้ออสังหาในภูเก็ตเป็นยังไงบ้าง
น่าจะมีแรงซื้อเยอะกว่าเดิมถ้าเกิดทุกอย่างกลับมาใกล้เคียงกับปกติ
ค่ะ
อาจจะเป็น new normal หรืออะไรแล้วแต่เพราะว่า รัฐบาลเรา รับมือกับโควิดได้ดีมากเราเป็นอันดับต้นๆที่เรียกได้ว่าคนติดเชื้อน้อยคนเสียชีวิตน้อย
อืม ค่ะ
แล้วก็
มาตรการดี
สามารถใช่มาตรการดีสามารถ handle ได้หมด
ค่ะ
สาธารณสุขโรงพยาบาลเราดีกว่า หลายๆประเทศแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ได้แพงกว่าประเทศเขาด้วย
ค่ะ อืม
น่าจะมีคนหลายคนแหละที่เขาอยากจะ
มองเห็น
ใช่มองเห็นอยากจะมาอยู่ที่ประเทศไทยเรา
อันนี้เห็นด้วยกับพี่โอเลยค่ะว่าเมืองไทยก็ต้องบอกว่าด้วยความร่วมมือของคนไทยด้วยความแข็งแกร่งของวงการแพทย์เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนรัฐบาลก็อาจจะมีส่วนช่วย
ใช่ครับ
<laughs> ก็ทำให้การป้องกันโควิดของเราถือว่าทำมาได้ดีแต่ถ้าเปิดประเทศแล้วสิ่งหนึ่งที่จิ๊บยัง
ใช่ครับ
concern นะคือมันดีแต่ว่าอาจจะ concern เรื่องของการป้องกันการ์ดอย่าตกนะคะ
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเรากลับสู่ภาวะปกติก็เชื่อเหลือเกินว่าภูเก็ตจะเป็นเมืองแรกๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของตลาดท่องเที่ยวที่คนต่างชาติจะกลับมาแต่รวมถึงตลาดที่อยู่อาศัยหรือตลาด
ใช่ ใช่
พวกคอนโดหรือพูลวิลล่าที่ต่างชาติจะมองเราว่าประเทศไทยน่าอยู่แล้วก็น่ามาพำนักขนาดไหนอะนะคะ
ครับ ครับ เรามีต้นทุนที่ดีหมดทุกอย่างทั้งทรัพยากรธรรมชาติทั้งคนที่อยู่ในประเทศเราเป็นสยามเมืองยิ้ม
โห ค่ะ ค่ะ
มารยาทเราดีทุกอย่างนิสัยเราดี
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นหนึ่งในหลายๆประเทศที่สู้เราเขาสู้เราไม่ได้อะในเรื่องของการบริการ
ค่ะจริงอันนี้เห็นด้วยใช่
ครับ อืม
แอบไปเที่ยวทะเลต่างประเทศมาเหมือนกันประเทศหนึ่งก็เอาบอกชื่อประเทศเลยคือไปเที่ยวฮาวาย
ครับ อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่ เกาะที่ทะเลสวยแต่ความน่าสนใจคือเขาเอารูปทะเลภูเก็ตไปขึ้นอยู่ที่โรงแรม
ครับ โอ้โห
คือด้วยความที่เราอะชัดเจนมากว่าทะเลไทยหรือทะเลภูเก็ตจะชอบมีเรือหางยาวแล้วก็ผูกผ้าสามสีซึ่งชัดเจนมากว่านี่คือ
อ่าใช่ครับ
เมืองไทยแล้วก็เห็นทะเลเราก็รู้เลยว่าแบบ
เมืองไทย
เนี่ยภูเก็ตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเราไม่น้อยหน้าใครแน่นอน
ภูเก็ต ครับ
อสังหาวันนี้อาจจะซึมอาจจะซบนะคะอาจจะได้รับผลกระทบแต่วันหนึ่งที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติก็เชื่อว่ามันจะกลับมาบูมกว่าเดิมนะคะพี่โออ่ะสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้ก็มาพูดคุยถึงเรื่อง
ครับ ใช่ครับ
insight เชิงลึกโอ้ได้ข้อมูลมาเยอะเลยอยากให้ฝากอะไรถึงกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ตบ้างคะหรืออยากฝากถึงรัฐบาลก็ได้นะคะ
ครับ <laughs> ก็ฝากถึงทุกๆท่านนะครับเราต้องมีกำลังใจให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ช่วยกันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ถ้าฝากถึงฝ่ายหน่วยรัฐบาลก็อยากจะให้แบงก์ชาติเข้ามาช่วยอุ้ม ทุกธุรกิจในภูเก็ตนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา
ค่ะ
แย่จริงๆแย่จริงๆเพราะว่าเรา มันมีแค่รายได้หลักเนี่ยมันเป็นรายได้ของชาวต่างชาติที่เป็นนักท่องเที่ยวถ้าตอนนี้ถ้ารัฐบาลยังไม่ได้เข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมี หลายๆธุรกิจที่มันจะล้มหายตายจากไปกันเยอะ
อืมอืม
ครับ แล้วก็มันก็ส่งผลไปให้กับ ประชาชนที่เป็นรากหญ้า
เนาะ
เพราะ
ก็อยู่ยาก
SME ปิดเขาก็ต้องพนักงานเขาก็ต้องออกครับเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้เดินต่อ
ค่ะ อืม
ครับ
เห็นด้วยค่ะก็ เรียกว่ามันไม่ใช่แค่กระตุ้นการท่องเที่ยวมันต้องกระตุ้นทั้งภาพรวมนะคะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วยส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจมาตรการต่างๆอันนี้สำคัญมากเพราะตัวเราเองเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรการช่วยเหลือที่ถูกต้องถูกจุดตรงจุดจากทางรัฐ
ใช่ครับ ครับ
เราก็เดินต่อไปกันลำบากนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ยวันนี้ได้ข้อมูลที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวยังไง มีโอกาสนะคะ จะกลับมาดูภูเก็ตในวันที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้งแน่นอนเพราะจิ๊บตัวส่วนตัวชอบมาภูเก็ตมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
หวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นในเร็ววันนี้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ